มาทุกคน มาเบิ่งแม่น้องแสนดีแกงเห็ดนำกัน เห็ดที่เราไปหาเมื่อวานนี้นะครับ นี่เรานำแกงเช้านะครับ เห็ดขาวอันนี้ล้างเรียบร้อย แล้วก็แกงเตาฟืนนะครับ
เราจะลงเลย
ลงเลยเหรอ
เพราะว่ามันฟดสองรอบแล้วปรุงสองรอบแล้ว ไปเก็บผักมาบ่ครบทุกคน <laughs> เลยต้องปรุง
ลงไปอันนั้นน้ำยานางนะครับ น้ำยานางกับอะไรนะข้าวเบื่อเหรอ
ไม่ใส่พริก
กับพริกเหรออ๋อน้ำยานางกับพริก ใส่ลงไปครับ สาเหตุที่เราใส่น้ำน้อยนะเพราะว่าน้ำมันจะออกมาจากเห็ดนะครับทุกคน สิหลายเลย
ดอกแบบงามๆมาปุดลุดปิลิดอยู่
ดอกกระปอดกระแป๊ดนี่คือแบบคักขนาดได้ไงเดือดแล้วทุกคนมาบัดนี้ลำดับต่อไป
ใส่ปลาแดก
ปลาแดกเฮาหรือว่าปลาแดกอันนั้น
ปลาแดกยาย
ปลาแดกยายเลยนะครับเคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่ปลาแดกยาย
ใส่ไปสองทัพพีก่อนนะจ๊ะมันสิเค็ม
โอเค นี่ครับเริ่มฟดออกแล้วหอมมากเลยทุกคน คนไปแล้วรอสักพักหนึ่งครับทุกคน นี่ครับพริกโดดทุกคน
พริกโดดกันยัง
ยาวขนาด แต่ว่ามักนะครับก็ต้องใส่นะเพื่อความแซ่บใส่น้ำปลาครับผมเครื่องปรุงเรามีอยู่3อย่างแค่นี้เห็ดนี่มันกลมกล่อมอยู่แล้วนะครับปรุงรสแค่ให้มันเค็มพอประมาณนะครับก็คือใส่ปลาแดกนะนี่ผักติ้วนะครับผักอีเลิศนะผักนางเลิศแล้วก็ผักอีตูนะครับผักแมงลักผักชะพูนี่ครับแล้วก็ผักติ้วเนาะนี่พอใส่ผักแล้วมันความกลมกล่อมมันก็จะหอมขึ้นมานะแล้วก็ยกลงเสิร์ฟเลยทุกคน
ว้าว
เสร็จแล้วมาชิมหน่อย
หอมมาก
โอ้หอมมากเลยทุกคนหอมหอมพอดีเลยแซ่บเสิร์ฟครับทุกคนตักเสิร์ฟ
สะออนมะเผ็ดเด้
นี่ปาดกินฮ้อนๆครับมาเด้อครับทุกคนกินข้าวเช้านำกัน
หอมค่ะ
เมืองเลิศมีแต่ดอกงามๆเมื่อวานนี่ปะเป็นมื้อที่สุดยอดมากเลยทุกคนขนาดไปตอนแรกนั่นนะ <laughs> ว้าวโอเคสวยแล้วดูสินี่ทุกคนกินข้าวแลงนำกันเด้อว้า
ข้าวแลงอย่างข้าวเช้า
วข้าวเช้ากินข้าวเช้านำกันเด้อทุกคน